สวัสดีเจ้า ก่อนสิ ลาจากเหนือไปอีสานนะเจ้า เราก็มากินข้าวซอย ข้าวซอยค่ะ เคยเห็นไหมคะ ข้าวซอยเป็นอาหารของอ่าภาคเหนือนะคะ แล้วก็ข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวก็แม่น แล้วก็จะมีอะไร ไส้อั่วค่ะ ไส้อั่วอันนี้หมกแหนม อิหยังนี่
น้ำพริก
น้ำพริกอะไรอ่ะ น้ำพริกหมูเหรอ
ไม่รู้
อะไรสักอย่าง
เจ้าของร้านใจดีแถมให้
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเจ้าของร้านแถมให้เหรอ เป็นศูนย์อาหารค่ะที่เพิ่น อ่า โด่งดังเกี่ยวกับ ไส้อั่วค่ะ บริษัทเตาหลวงฟู้ด โปรดักชั่นนะคะ โปรดัก หลวงหลวง เคยกินบ่ สองคนข้าวซอย
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกในชีวิต
รสชาติรสชาติเป็นจั่งใด
รสชาติชิมมันก่อนนะ
อ๋อไม่ใช่
เปิดออกได้นาน
กำลังจะจะจับหรือเปล่า
ไม่มัน
อืม
เราเคยเห็นมา
อาจจะเป็นนี่แหละ เป็นมี่อ่ะ จะเป็นมี่ไงล่ะค่ะมี่ค่ะ ทอดเยี่ยวค่ะ น้ำมันก็จะเป็นน้ำกะทิปรุงนะคะ หลายอย่างค่ะมีเครื่องของเพิ่นนั่นแหละเนาะเหนือค่ะ โอ้ยดีใส่ตา แม่นบ่ อ่าอธิบายบ่ถูกก็คือ คือหยังอ่ะ มันก็เผ็ด อืม นี่เป็นขึ้นชื่อของเขาเลยนะคะ อ่า อืม ไส้อั่ว
มันบ่แม่นเหมือนบ่แม่นเหมือนงานงานคอนเสิร์ตอะเหมือนพามาแบบ รีวิวร้านอาหารจั่งใดดอก <laughs> แต่ละมื้อ
เอากับพาพี่น้องมาเบิ่งลางคนก็บ่เคยมา
เนาะ อันนี้อยู่ไสครับหัวหน้า
อยู่อ่าสามแยกเด่นชัยค่ะ
สามแยก ครับผม
สามแยกไอไอเดนค่ะ
เออ
ไอเดนจริงๆแล้วเรื่องกำเนิดโอ้
<laughs> ตอนคือ
เป็นได เลี้ยวซ้ายแม่นบ่
เลี้ยวซ้ายกลับบ้านเราก็ไปพิษณุโลก
กลับบ้านเราค่ะ
ไปพิชัยอำเภอพิชัยครับ
ขึ้นพิษโลก เวลาขึ้นเขา กลับ ฮอดขอนแก่นปั๊บมื้อแลงอยู่สารคาม มันมีหมกอะไรอ่ะ หมกก็มีหลายหมก
แอบเขาเอิ้นเขาเรียกแอบ
หือ
เขาเรียกแอบ
แอบ
ทางเหนือเขาเรียกแอบแอบอะไรสักอย่าง
อืม บ้านเฮาก็หมกล่ะ
บ้านเราก็หมก
อืม หมกแหนม
อืมกับแหนม
แหนมหมู อันนี้ยัง
อันนี้นะครับ
น้ำพริก อันนี้มะนาวครับ อันนี้มะนาว
โอ้ยมันคักอยู่
อ่ะปิดคลิปครับ ตอนเย็น
อืม
ผมจะไปกินแล้วครับหิว
ก็หลับหมู
แซ่บค่ะพี่น้อง
เหมือนเหมือนลาบหมูอ่ะ แต่ว่ามันเป็นน้ำพริกแล้วก็ใส่มีรสชาติของ เหมือนบักคันเนี่ยเขาเจ้านะ
อืม
อืม
มีบักแคนขายผมสิซื้อบักแคนเมือบ้าน
หอมหอมอร่อยค่ะ ก็ คลิปนี้ โอเคค่ะ เราสาธิตกินข้าวซอยกันไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย